เสียงวิ่งอย่างร้อนรน แหวกพุ่มไม้และต้นไม้ ดังออกมาจากชายป่าแห่งหนึ่ง โดยเจ้าของเสียงนั้น คือสน สายลับของหน่วยสืบราชการลับ ซึ่งแอบไปแฝงตัวอยู่กับกลุ่มนักการเมืองผู้มีอิทธิพลที่สุดของประเทศ เขาได้ล่วงรู้ความลับบางอย่าง และได้ขโมยเอาชุดรหัสลับ ที่สามารถปิดการใช้งานโปรแกรมที่เป็นภัยต่อประเทศมาได้ แต่โชคร้ายที่ระหว่างการทำภารกิจ เขาดันถูกจับได้เสียก่อน ต้องโทษเจ้าจอร์จแมวตัวโปรดของเสี่ยนุ ที่ดันวิ่งเข้ามาขอของกินกับเขาในระหว่างที่กำลังขโมยข้อมูลพอดีทำให้เสี่ยนุที่กำลังตามหาแมวตัวโปรด ดันมาเจอซะได้ สนหนีออกจากบ้านพักกลางป่า โดยบุกตะลุยป่าหนีออกมาเรื่อยๆ มาทางทิศตะวันตกอย่างไม่รู้จุดหมาย แม้เขาจะพอมีความรู้และประสบการณ์ในการเอาชีวิตรอดในป่าอยู่บ้าง ในสมัยที่เขาเคยฝึกหน่วยรบพิเศษ แต่ถึงอย่างนั้น ทั้งอาหารและกำลังกายก็ล่อยหรอลงทุกที ตอนนี้เพื่อที่จะได้มีชีวิตรอดออกไปได้ สิ่งที่เขาทำได้ คือการหาที่พักกายที่มั่นคงและปลอดภัยให้เร็วที่สุด ในที่สุด กลางป่าแห่งหนึ่ง เขาก็ได้พบกับวัดป่าลึกลับ ที่มีเพียงศาลาเล็กๆสำหรับเป็นกุฏิและโบสถ์สำหรับทำพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น เขาค่อยๆเดินเข้าไปยังกุฏิของวัดช้าๆ เพื่อหวังจะขอพึ่งพาอาศัยสักคืน และอาจจะขออาหารมาประทังชีวิตตัวเอง ยังไม่ทันที่สนจะได้เคาะประตู พระสงฆ์รูปหนึ่งก็เปิดประตูออกมาทันที พระสงฆ์รูปนี้ดูสูงอายุมีท่าทางน่าเลื่อมใส ที่มือถือตะเกียงน้ำมันมาด้วยหนึ่งดวง ซึ่งขณะนี้เขากำลังมองมายังสนอย่างเมตตา และพูดออกมาว่า
โยมกำลังหนีภัยมาใช่ไหม เข้ามาหลบข้างในก่อนสิ
พระสงฆ์พูดอย่างเมตตา ครับหลวงพ่อ แต่ผมกำลังมีคนตามล่า กลัวว่าถ้าพักใกล้กับหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อจะมีอันตรายได้ ยังไงผมขอพักนอนในโบสถ์สักคืนได้ไหมครับ ถ้าเผื่อว่ามีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น หลวงพ่อจะได้บอกได้ว่าผมแอบมานอนเอง ไม่ได้มาขอหลวงพ่อ
โยมเป็นคนพุทธใช่ไหม รู้ใช่ไหมว่า พระนมุสาไม่ได้ ถ้าใครมาถามอาตมา อาตมาก็ต้องตอบไปตามจริง ถ้าโยมไม่สบายใจ จะนอนในกุฏิหรือจะนอนในโบสถ์ก็ได้ แล้วแต่โยมเลย
หลวงพ่อพูด พลางมองมาที่สนอย่างเอ็นดู ก่อนจะเดินเข้าไปข้างในกุฏิของท่าน เพื่อหยิบเอาห่ออาหารแห้งและผลไม้ที่ญาติโยมถวายเพลมาให้ สนก้มกราบ รับเอาอาหารจากพระอย่างนอบน้อม ก่อนที่พระจะเดินนำสนมายังโบสถ์ปูนขนาดเล็ก สภาพเก่า แต่คงไปด้วยความขลัง หลวงพ่อก้มลงจุดเทียนสักครู่คุกเข่าต่อหน้าพระประธานพร้อมกับสวดมนต์เล็กน้อย ก่อนจะเดินไปยังหลังพระประธานเพื่อหยิบผ้าห่มอีกหนึ่งผืนให้กับเขา แล้วก็พูดออกมาว่า
ขอเตือนไว้อย่างนะ นอนที่โบสถ์เนี่ย มันอันตราย ถ้าโยมตั้งใจอย่างนั้น อาตมาก็จะไม่ขัดใจ แต่ป่าแถวเนี้ยเขาบอกก่อนว่าเขาเผาผีตายโหงตายห่ากันเยอะแยะ ยังไงถ้าจะนอนที่นี่จริงๆอย่าลืมอ่านกฎที่ผนังข้างประตูโบสถ์ด้วย คืนนี้จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีอะไรมารบกวน
ขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับที่เมตตา ผมจะไม่ลืมพระคุณเลย
ไม่เป็นไร อาตมาก็แค่ให้ทานตามกำลังเท่านั้น แต่จากที่อาตมาสัมผัสได้ สิ่งที่โยมกำลังจะทำนั้น เป็นประโยชน์ให้แก่คนผู้อื่นอีกมากมาย เพียงแต่จากนี้ไปโยมอาจจะต้องเจอกับเคราะห์ร้ายอย่างสาหัส ขอให้เข้มแข็ง และอดทนไว้ สุดท้ายมันจะผ่านไปได้ด้วยดี
สนงงกับคำพูดของหลวงพ่อ แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อมากมาย เขารับเอาของที่หลวงพ่อมอบให้ แล้วทำการจัดแจงทานอาหารด้วยความหิว ก่อนที่หลวงพ่อจะเดินออกจากโบสถ์แห่งนี้ไป บรรยากาศในโบสถ์ปูนหลังเก่าๆแห่งนี้ ค่อนข้างขลัง เบื้องหน้าของเขาเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ขนาบข้างไปด้วยแจกันและเทียนพรรษา หน้าพระพุทธรูปมีตู้บริจาคอยู่2ตู้ ตู้หนึ่งเป็นตู้ไม้ธรรมดา แต่อีกตู้หนึ่งเป็นโลงศพเจาะรูสำหรับหยอดเงินบริจาค รอบข้างมีหน้าต่างบานไม้ขนาดใหญ่ รายล้อมอยู่รอบด้าน เหนือหน้าต่างเป็นภาพวาดเรื่องราวเกี่ยวกับทศชาติชาดก ตามเรื่องเล่าขานในศาสนา สนมองดูรูปวาดนั้นอย่างใจเย็น ก่อนจะเลื่อนสายตามาเห็นข้อความที่ข้างประตูของโบสถ์แห่งนี้ ข้อความนี้นี่เอง ที่พระสงฆ์รูปนั้นเตือนให้เขาอ่านจนจบก่อนที่จะพักอาศัยในโบสถ์แห่งนี้ ตัวหนังสือสีแดงเขียนอย่างง่าย ระบุกฎของการพักอาศัยในโบสถ์แห่งนี้ กฎของการพักแรมในโบสถ์วัดป่าพงไพร 1. อาศัยอยู่ภายในโบสถ์เฉพาะยามที่มีแสงสว่างเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นแสงจากตะวัน แสงเทียน หรือตะเกียง ห้ามปล่อยให้แสงสว่างเหล่านั้นดับลงเป็นอันขาด 2. ในโบสถ์แห่งนี้ คือสถานที่ปลอดภัยที่สุด ห้ามออกไปข้างนอกจนกว่าจะเช้าโดยไม่จำเป็น 3. ที่ตู้บริจาคโลงศพ ซึ่งเป็นโลงศพจริงๆตั้งอยู่หน้าพระประธาน บางครั้งจะมีเสียงทุบและร้องขอให้ช่วยเปิดมันออก ห้ามเปิดเด็ดขาด ขอให้ทำเป็นไม่ได้ยิน และรีบนำเอาพระพุทธรูปหินอ่อนองค์เล็ก ที่วางอยู่หน้าพระประธานมาวางทับฝาโลงนั้นไว้สักครู่ เมื่อเสียงสงบลงแล้ว ให้นำพระพุทธรูปนั้นออกไปวางไว้ที่แท่นตามเดิม หมายเหตุ ห้ามวางพระพุทธรูปหินอ่อนทิ้งไว้ที่ฝาโลงจนเช้า เพราะจะทำให้อะไรบางอย่างที่ถูกขังอยู่ใต้แท่นวางพระนั้นหลุดออกมา ซึ่งอันตรายมากกว่าที่อยู่ในโลงหลายเท่า 4. วัดแห่งนี้อยู่ห่างไกลจากชุมชนพอสมควร และตามปกติจะไม่มีใครกล้าเดินเข้ามาในบริเวณวัดหลังฟ้ามืด หากได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากนอกโบสถ์ ขอให้ท่านอย่าหลงกล จงสวดแผ่เมตตาแก่เขาเหล่านั้น แล้วเสียงทั้งหมดก็จะเงียบลงเอง 5. วัดแห่งนี้มีเพียงหลวงพ่อศิลป์เท่านั้นที่อยู่จำวัดในเวลากลางคืน ไม่มีพระสงฆ์รูปอื่นๆอีก หากพบว่าพระสงฆ์รูปอื่นบริเวณนั้นเรียกออกไปขอความช่วยเหลือ ให้พิจารณาให้ดี หากเป็นพระสงฆ์ทั่วไป ท่านสามารถออกไปให้ความช่วยเหลือได้ตามกำลังของท่าน แต่หากพระสงฆ์รูปนั้นอุ้มสุนัขมาด้วย ให้ซ่อนตัวอยู่ภายในโบสถ์อย่างมิดชิด ปิดประตูและหน้าต่างโบสถ์ลงให้เงียบที่สุด ถึงแม้ว่าอากาศภายในจะร้อนเพียงใดก็ตาม 6. ตลอดเวลาที่อาศัยในโบสถ์ แม้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนัก แต่หากได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายกับปูนแตกดังออกมาจากผนังของโบสถ์ ให้สังเกตที่ภาพวาดของผนังโบสถ์แห่งนี้ให้ดี ภาพเหล่านั้นกำลังจะบอกเหตุการณ์บางอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันไกล 7. หากได้ยินเสียงคล้ายกับคนเอาเล็บขูดกับโลหะ ดังขึ้นภายในโบสถ์ สิ่งที่อันตรายที่สุดในโบสถ์แห่งนี้กำลังจะเกิดขึ้น จงสังเกตที่ใบหน้าของพระประธานในโบสถ์แห่งนี้ให้ดี หากพบว่ามีรอยบากปรากฏที่ใบหน้า ให้รีบนำเอาผ้าจีวรคลุมที่องค์พระประธานให้ไวที่สุด ทุกอย่างจะคลี่คลายและสงบลง แต่หากใบหน้าของพระประธานเปลี่ยนไปเป็นใบหน้าประหลาด มีดวงตาเพียงดวงเดียว และมีเขี้ยวอาบเลือดโผล่ออกมาจากปากของพระพุทธรูป แปลว่าสายเกินไปแล้ว รอยบากนั้นได้แหวกกว้างเกินไปจนบางสิ่งที่ชั่วร้ายที่อยู่ภายใน ได้หลุดออกมา จงรีบหนีออกจากโบสถ์หลังนั้นให้เร็วที่สุด แล้วมุ่งตรงไปขอความช่วยเหลือที่หลวงพ่อศิลป์ทันที สนอ่านข้อความนี้ พลางกัดกล้วยที่ถืออยู่ในมือไปด้วย จากประสบการณ์การทำงานสายลับมานาน ทำให้เขาพอจะมีประสบการณ์ในการเจอเรื่องลี้ลับอยู่บ้าง แม้จะไม่เชื่อทั้งหมด แต่บางครั้ง การทำตามกฎเพื่อเหตุผลอะไรบางอย่าง ก็ช่วยให้เขาไม่ต้องเจอกับปัญหาที่ยุ่งยากในระหว่างการปฏิบัติงาน เขาเริ่มทำการหยิบตะเกียงออกมา จุดด้วยไม้ขีดที่วางอยู่ตรงถาดธูปแล้วยื่นตะเกียงไปยังมุมต่างๆของโบสถ์เพื่อดูภาพวาดฝาผนังที่ชาวบ้านผู้ศรัทธาช่วยกันวาดขึ้นมา ภาพวาดเหล่านั้นเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในชาติก่อนๆซึ่งได้ถูกเล่าไว้อย่างเข้าใจง่าย และระหว่างที่เขากำลังมองรูปวาดเหล่านั้นอยู่นั่นเอง เสียงดังคล้ายกับคนกำลังทุบไม้ ดังลั่น ออกมาจากโลงที่ตั้งอยู่กลางโบสถ์ เขารีบหันหน้าไปทางต้นเสียง เพื่อจะจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นทันที แต่ทว่า ตะเกียงเก่าๆในมือของเขานั้นอยู่ๆก้านของมันก็หักลงมาตามแรงเหวี่ยงของเขา ทำให้ตะเกียงน้ำมัน ตกจากมือของเขาหล่นลงกระแทกพื้นน้ำมันในตะเกียงนั้นนองเจิ่งพื้นเต็มไปหมด เขาค่อยๆหยิบเศษผ้าที่ข้างประตูออกมาทยอยเช็ดออกไป ก่อนที่ไฟจะติดน้ำมันและลุกลามไปยังจุดอื่นๆมากกว่านี้ โดยระหว่างนั้นเอง เขาได้หลงลืมอะไรบางอย่างไป นั่นก็คือเขาได้ปล่อยให้เสียงเคาะที่ดังออกมาจากโลงนั้น เกิดขึ้นนานจนเกินไป จากเสียงเคาะที่ค่อยๆดังขึ้น กลายเป็นเสียงไม้ลั่น คล้ายกับกำลังจะมีอะไรบางอย่างพยายามจะดันฝาโลงเปิดออกมา มือสีดำสนิท ค่อยๆโผล่นิ้วออกมาจากโลงช้าๆ สนเห็นท่าไม่ดี จึงรีบวางมือจากตะเกียง แล้วพุ่งตัวไปยังพระพุทธรูปหินอ่อนทันที เขาหยิบพระพุทธรูป เข้าไปยื่นใส่มือที่โผล่ออกมา จนมันหดมือกลับไปด้านในอย่างรวดเร็ว คล้ายกับเจอของร้อนก็ไม่ผิดนัก จากนั้น สนวางพระพุทธรูปนั้นไว้บนโลงสักพัก จนกระทั่งเสียงกุกกักภายในนั้นเงียบลง ก่อนที่เขาจะหยิบพระพุทธรูปนั้นไปวางไว้ตามเดิม จากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น สนเริ่มรู้สึกทนไม่ไหว เขาคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แน่ๆ เห็นทีเขาคงต้องยอมบากหน้าไปขอหลวงพ่อเพื่อขออยู่ด้วยซะแล้ว เขาเริ่มทำการเก็บของ และจุดตะเกียงนั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เตรียมที่จะเดินออกไปหาหลวงพ่อที่กุฏิ แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูโบสถ์ออกนั่นเอง เขาก็ได้พบกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง ยืนขวางอยู่ที่หน้าประตู ใบหน้าของพระสงฆ์รูปนี้ เหี่ยวย่น และถลอกไปด้วยแผลเต็มตัวคล้ายกับสุนัขขี้เรื้อน ที่มือทั้งสองข้าง กำลังประคองอุ้มสุนัขตัวสีดำขลับ กลิ่นเหม็นสาบ คล้ายกับซากศพโชยออกมาเข้าปะทะกับจมูกของเขาอย่างจัง เขารีบคว้าเอาประตูทั้งสองข้าง ปิดกลับลงที่เดิมทันที และจากนั้นไม่นาน ยังไม่ทันที่จะได้พักหายใจหายคอ เสียงปูนแตก คล้ายกับผนังที่กำลังเกิดรอยร้าว ดังขึ้นรอบๆตัวของสน น้ำตาของเขาไหลออกมาอาบแก้มทั้งสองข้าง วันนี้คงเป็นวันที่ซวยที่สุดในชีวิตของเขา ถึงได้เจอกับเรื่องบ้าๆแบบนี้ติดต่อกันหลายครั้ง เขาค่อยๆเงยหน้ามองที่มาของเสียงบนผนังของโบสถ์ ปรากฏว่าภาพวาดบนผนังของโบสถ์ทั้งหมด กำลังเปลี่ยนไป เป็นภาพของชายคนหนึ่ง ซึ่งนุ่งชุดกางเกงขายาวและเสื้อเชิ้ตสีดำ อย่างที่เขากำลังใส่อยู่ตอนนี้ ชายคนนั้นในรูปวาด กำลังวิ่งหนีจากการรายล้อมของกลุ่มเงาสีดำจำนวนมาก โดยทิศทางที่ชายคนนั้นกำลังวิ่งไป คือป่าขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเงาประหลาด จำนวนมาก รอคอยอยู่ สนหวาดกลัวกับภาพที่เขาเห็น หากกฎที่ประตูเป็นความจริง นี่อาจจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาในอนาคต และในระหว่างที่เขากำลังวิตกกังวลขั้นวิกฤตนั่นเอง เทียนในโบสถ์ ก็ค่อยๆดับลงทีละดวง ทีละดวง แสงสว่างในโบสถ์ตอนนี้ มีเพียงตะเกียงในมือของเขา และเทียนพรรษาอีกหนึ่งเล่มที่หน้าพระประธานเท่านั้น เขาค่อยๆพนมมือขึ้น เพื่อสวดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ แสงเทียนเล็กๆที่วางอยู่ตรงหน้าของเขา ส่องสว่างได้เพียงแค่เห็นตักพระประธานเท่านั้น ระหว่างนั้นเอง ที่เขาได้ยินเสียงโลหะแหลมเล็ก คล้ายกับคนเอาเล็บขูดกับเหล็กดังขึ้น ดูเหมือนว่ามันจะดังมานานแล้ว แต่เขาตกใจกลัวจนหูอื้อ เหมือนเพิ่งจะได้ยินมันเท่านั้น เขาค่อยๆยื่นมือส่องตะเกียงไปยังที่มาของเสียงด้านหน้า และสิ่งที่เขาเห็น ก็คือใบหน้าของพระพุทธรูป ที่ดูเหมือนตอนนี้จะปริแตกออกมาแทบจะทั่วทั้งใบหน้า เผยให้เห็นศีรษะของมนุษย์ภายใน ที่มีดวงตาเพียงดวงเดียว พร้อมกับปากที่มีเขี้ยว อาบด้วยเลือดเต็มปาก กำลังฉีกยิ้มมองเขาอย่างสยดสยอง หลังจากนั้น มันได้โน้มตัวลงมาเป่าเทียนเล่มสุดท้ายตรงหน้าของเขาให้ดับลง ทันทีที่เทียนดับ เสียงร้องโหยหวนมากมาย ดังล้อมรอบตัวของสนทันที สนรีบประคองตะเกียงที่แสนบอบบางของเขา ปีนออกทางหน้าต่างวัด หวังจะตรงไปทางกุฏิของพระสงฆ์เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่หายไปแล้ว ไม่ว่าจะมองไปในทิศทางใด เขาก็ไม่สามารถที่จะหากุฏิหลังนั้นพบได้อีก เขาตะโกน และวิ่งตามหาไปรอบๆก็ไม่มีวี่แววว่าทางไหนจะเป็นทางที่ถูกต้อง ไม่มีแม้แต่ผู้คนคนใดที่จะช่วยเขาได้ เขาเดินหลงไปยังเส้นทางข้างหน้าที่เป็นป่าทึบ เขาเดินตรงไปเรื่อยๆ เพื่อหนีออกห่างจากเงามืดสีดำ และเสียงหวีดร้องที่น่ากลัว ที่กำลังไล่ตามหลังเขามา เขาเดินก้าวไปข้างหน้า เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนท้ายที่สุด เขาก็ได้หายไปในความมืดอย่างไร้ร่องรอย หลายวันต่อมา พัน ผู้กำกับกองสืบสวนพิเศษจากหน่วยสืบราชการลับ พร้อมทั้งสารวัตรปืน ได้เดินทางมาตามหาร่องรอยของสายลับสน ผู้ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยได้ตามรอยมาจนถึงวัดแห่งนี้ และได้พบกับหลวงพ่อศิลป์ นมัสการครับหลวงพ่อ ไม่ทราบว่าที่หลวงพ่อแจ้งผู้ใหญ่ว่าได้เจอกับชายชุดดำที่มาพักอาศัยที่โบสถ์แห่งนี้ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
จริงโยม
หลวงพ่อพอจะบอกได้ไหมครับ ว่าชายคนนั้นตอนนี้หายไปไหนแล้ว
หายไปไหน อาตมาไม่รู้ได้ แต่พอคาดการไว้ว่าที่หายไปนั้นคงเป็นเพราะแรงบุญแรงกรรม ที่เคยทำกันมา
ช่วยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหมครับหลวงพ่อ เรื่องเวรกรรมอะไรแบบนั้น มันไม่มีน้ำหนักในการช่วยตามหาคนเลยนะครับ ปืนตอบอย่างใจร้อน ใจเย็นปืน ขอโทษหลวงพ่อด้วยนะครับ น้องผมเขาค่อนข้างจะใจร้อน เพราะตามหาเพื่อนไม่เจอสักที ยังไงหลวงพ่อพอจะช่วยให้ข้อมูลเพิ่มมากกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ที่ว่าแรงบุญแรงกรรม คือนายคนนั้นเขากำลังจะได้ทำเรื่องที่ช่วยเหลือคนได้มากมายแต่ถูกขัดด้วยมาร ที่พาเขาไปลักซ่อนไว้ที่ใดสักที่หนึ่งอาตมาเชื่อว่า ในคืนนั้นโยมชุดดำ คงโดนวิญญาณลวงไปให้ไปอย่างทางที่หาทางออกไม่เจอ ในป่าลึกแห่งนี้
หลวงพ่อศิลป์ พูดก่อนจะชี้มือไปยังป่าทึบด้านหลังของวัด ซึ่งเป็นป่าดิบขนาดใหญ่ ยาวสุดลูกหูลูกตา นายตำรวจทั้งสอง มองหน้ากันอย่างอึ้งๆคล้ายกับว่าหลวงพ่อคนนี้ จะรู้ถึงสิ่งที่สายลับสนกำลังทำอยู่ ก่อนที่หลวงพ่อจะพูดต่อว่า
โยมไม่ควรตามหานายคนนั้นตามลำพังนะเพราะป่าแห่งนี้อันตรายมาก มีทั้งสิ่งลี้ลับมากมาย รวมไปถึงโจรป่าที่แก่กล้าวิชา อาตมาขอแนะนำให้พาพรานใหญ่ไปด้วย บ้านเขาอยู่ที่ตีนเขาทางทิศเหนือนั่นเอง ไปบอกเขาว่า หลวงพ่อศิลป์ ฝากมาขอให้ไปช่วยคนที่โดนป่าบังบด
เขาจะยอมให้ความช่วยเหลือใช่ไหมครับ พรานคนนั้นเขาคิดค่าจ้างเท่าไหร่พอจะทราบไหมครับหลวงพ่อ
เรื่องนั้นคุยกันเอาเอง รายนั้นเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องเงินหรอก แต่ถ้าได้ช่วยคนเขาคงทำอยู่แล้ว แต่ที่ต้องเตือนก็คือ พยายามอดทนกับคำพูดยียวนของเขาหน่อยเท่านั้นละ
นายตำรวจทั้งสองรับคำแนะนำจนจบ ก็เดินทางไปยังบ้านของพรานใหญ่ ตามคำแนะนำของหลวงพ่อศิลป์ บ้านไม้ขนาดปานกลาง บรรยากาศดูอบอุ่นน่าอยู่อาศัย ตั้งอยู่โดดเดี่ยวณที่บริเวณแห่งนี้ ที่หน้าบ้านมีเด็กชายคนหนึ่ง อายุราวๆ10 ขวบ กำลังนั่งเหลาหนังสติ๊กในมืออย่างตั้งใจ ไอ้หนู นี่บ้านนายพรานใหญ่หรือเปล่า เด็กน้อยพยักหน้า สายตายังไม่ละจากของเล่นในมือ งั้นก็คงเป็นพ่อหนูใช่ไหม ช่วยตามมาเจอน้าหน่อยได้ไหม ผู้กำกับพัน บอกกับเด็กน้อยอย่างเร่งรีบ เด็กน้อยเงยหน้ามอง แล้วตอบว่า
น้ามาหาพ่อเหรอ
น้ำเสียงและท่าทางของเด็ก ทำให้สารวัตรปืนทนไม่ไหว ถึงกับถลึงตาใส่เด็กตัวแสบคนนี้ที่ดูเหมือนว่าจะตอบกลับด้วยท่าทางที่ยียวนผิดกับเด็กทั่วไป อย่าถือสาเลยครับ ลูกชายผมมันก็กวนๆแบบนี้แหละ ชายหนุ่ม ท่าทางน่าเกรงขาม ไว้หนวดงามตัดแต่งอย่างดี เดินออกมาจากหลังบ้าน พร้อมกับกล่าวทักทายนายตำรวจทั้งสอง ทั้งนายตำรวจและนายพรานได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันพอสมควร ก่อนที่จอมพราน จะตกปากรับคำในการเดินทางไปช่วยเหลือคนในครั้งนี้ เขาเรียกลูกและเมียของเขามาสั่งลาก่อนที่จะออกเดินทางครั้งใหญ่ ฉันไม่อยู่บ้าน แม่ดูแลไอ้หนูดีๆนะ เขากล่าวกับภรรยา เธอพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้ม ส่วนเอ็ง ดูแลแม่ดีๆ อย่าก่อเรื่องน่าปวดหัวให้แม่เอ็งมากนัก ไอ้บุญยิ่งลูกพ่อ เด็กชาย ยืนพยักหน้ารับทั้งน้ำตา ก่อนที่นายพรานหนุ่ม จะเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับนายตำรวจใหญ่ทั้งสอง พรานใหญ่ เราคุยกันมาตั้งนาน ผมยังไม่ได้รู้จักชื่อพรานเลยครับ ไม่มีปัญหาครับ เป็นผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อพรานบุญยอด การเดินทางในครั้งนี้ ผมจะอำนวยความสะดวกให้เอง